ข้าพเจ้าและพระราชินี มีความยินดีที่ได้มาเปิดตึกวชิรญาณวงศ์ในโอกาสนี้ และมีความพอใจมากที่ได้ทราบว่าอาคารหลังนี้ทางราชการและศิษยานุศิษย์ ตลอดจนผู้มีความเลื่อมใส ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ ร่วมกันจัดสร้างขึ้นจนเป็นผลสำเร็จ ส่วนหนึ่งจากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในคราวเสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดตึกวชิรญาณวงศ์ณโรงเรียนวัดบวรนิเวศ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด นับเป็นหนึ่งในเกียรติประวัติอันน่าภาคภูมิใจ และเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นที่ปกเกล้าปกกระหม่อม สุภาพบุรุษนาคาทุกคน จากรุ่นสู่รุ่นตราบจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนวัดบวรนิเวศ เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประเภทชายล้วน สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ สองห้าศูนย์ ถนนพระสุเมรุ แขวงบวรนิเวศ เขตพระนคร กรุงเทพ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้ก่อตั้งโรงเรียนวัดบวรนิเวศขึ้น เพื่อเป็นโรงเรียนสาขาของมหามกุฏราชวิทยาลัย แห่งธรรมยุติกานิกาย ณ วัดบวรนิเวศวิหาร โดยมีสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงเป็นผู้จัดการโรงเรียนพระองค์แรก สำหรับใช้เป็นโรงเรียนแม่แบบในการจัดการเรียนการสอนหนังสือไทยให้แก่โรงเรียนสาขาที่ตั้งขึ้น ตราประจำโรงเรียน ซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้ใช้ตราสัญลักษณ์พระนามาภิไธยจปร ประดิษฐานบนพญานาคภายใต้พระจุลมงกุฎ เป็นตราประจำโรงเรียน มีสีประจำโรงเรียนคือสีเหลืองและสีดำ โดยสีเหลืองหมายถึงพระพุทธศาสนา และสีดำหมายถึงความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวของสุภาพบุรุษ พุทธศาสนสุภาษิตประจำโรงเรียน คือปัญญานรานังรัตนัง อันมีความหมายว่าปัญญาเป็นรัตนะของนรชน โรงเรียนวัดบวรนิเวศ เป็นสถานศึกษาที่มีภูมิสถานอันสวยงาม ตั้งอยู่ในอาณาบริเวณของวัดบวรนิเวศวิหาร ด้านถนนดินสอตัดกับถนนพระสุเมรุ มีอาคารสถานที่ซึ่งใช้จัดการเรียนการสอนจนถึงปัจจุบัน ประกอบไปด้วยอาคารเรียนจำนวนสี่หลัง ได้แก่ อาคารวชิรญาณวงศ์ อาคารสมเด็จพระญาณสังวร อาคาร เจ็ดสิบแปด ปี และอาคารสุรีเหวียนระวี นอกจากนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานปูชนียวัตถุอันเป็นที่เคารพสักการะและเป็นแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษาดังนี้ ซุ้มประตูทางเข้าด้านหน้าโรงเรียน ซึ่งจำลองแบบสถาปัตยกรรมมาจากหน้าจั่วอาคารเรียนในสมัยรัชกาลที่ห้า พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ก่อตั้งโรงเรียน ศาลาจตุรมุข ประดิษฐานรูปหล่อสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ พระราชอุปัธยาจารย์ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ห้องสิริสมบัติ สถานที่ประดิษฐานวัตถุมงคล และอัฐบริขารส่วนพระองค์ ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร ห้องเกียรติยศอรพินเพ็ญภาค สถานที่รวบรวมประวัติศาสตร์ของโรงเรียนวัดบวรนิเวศ ปัจจุบัน โรงเรียนวัดบวรนิเวศ เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยเก้า คน โดยแบ่งเป็นชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เจ็ด ห้องเรียน จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย หก ห้องเรียน จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน โดยระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย แบ่งออกเป็น สาม แผนการเรียน ได้แก่ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ แผนการเรียนภาษาอังกฤษดิจิทัลมีเดีย และแผนการเรียนศิลป์ภาษาจีน โดยมีนายเกษมชาติอารีมิตร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการคนปัจจุบัน แบ่งการบริหารงานออกเป็น สี่ กลุ่มบริหาร คือกลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน กลุ่มบริหารทั่วไป และกลุ่มบริหารงบประมาณและบุคคล ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีการริเริ่มและปรับเปลี่ยนแนวทางการบริหารโรงเรียนและการจัดการศึกษาให้มีความทันสมัยและสอดคล้องกับบริบทของสังคมในปัจจุบัน อาทิ ได้ประกาศและดำเนินนโยบาย เป็นโรงเรียนปลอดการบ้าน ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน โดยได้รับการตอบรับจากสังคมในวงกว้าง และเป็นที่สนใจจากสื่อมวลชนจากหลายสำนัก เข้ามาทำข่าวทางด้านการศึกษา ทั้งนี้ นักเรียนโรงเรียนวัดบวรนิเวศ มีเวลาหลังเลิกเรียน สำหรับทำกิจกรรม หรือเรียนรู้สิ่งที่ตนเองสนใจเพิ่มมากขึ้น เพราะภาระงานที่ลดลง โครงการส่งเสริมความสามารถทางด้านกีฬา ฟุตบอล ฟุตซอล ดำเนินโครงการโดยได้เปิดรับสมัครและคัดเลือกนักเรียนที่มีความสามารถด้านกีฬาฟุตบอล ฟุตซอล และมีความประพฤติดี เพื่อเป็นนักเรียนทุนของโครงการ โดยได้พัฒนานักเรียนทั้งด้านทักษะกีฬาและด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยมีวัดบวรนิเวศวิหารให้ความอนุเคราะห์ในการอบรมด้านคุณธรรมจริยธรรม ได้จัดทำหอพักนักกีฬาแบบอยู่พักประจำจำนวน เจ็ดสิบ เตียง เพื่อรองรับนักเรียนในโครงการ ปรับปรุงพื้นที่สวนให้เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ เพื่อให้นักเรียนได้ออกกำลังกาย การซ่อมบำรุงและอัปเกรดคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียน ให้อยู่ในสภาพดี มีประสิทธิภาพ พร้อมใช้สำหรับการเรียนและการศึกษาค้นคว้า ตามที่ได้รับงบประมาณสนับสนุน ทั้งนี้ โรงเรียนวัดบวรนิเวศ มีเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับให้นักเรียนใช้ในการเรียนการสอนจำนวน แปดสิบ เครื่อง โรงเรียนได้ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด มาจัดการเรียนการสอน และยังมีความต้องการที่จะได้รับการสนับสนุนเครื่องคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ต่างๆ ให้มีความทันสมัย เพียงพอ และมีประสิทธิภาพ สำหรับการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นความสามารถทางด้านการใช้เทคโนโลยีของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง โครงการที่จะดำเนินการในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการลูกแก้วนาคา เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้นักเรียนที่เรียนดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ทางการศึกษา ได้มีโอกาสได้เล่าเรียนโดยเน้นการเรียนในวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน โดยนักเรียนต้องมาอยู่ประจำที่หอพักภายในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รับการอบรมคุณธรรมและจริยธรรม ได้รับใช้พระภิกษุในวัดบวรนิเวศ การติดตามเป็นลูกศิษย์พระเพื่อบิณฑบาต เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้เป็นคนดีและคนเก่งในคราวเดียวกัน โดยงบประมาณที่ใช้จะจัดหามาในรูปแบบของทุนการศึกษา จากผู้บริจาคที่มีจิตกุศล สนับสนุนทุนทุนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคนต่อปี โรงเรียนวัดบวรนิเวศ ภายใต้การบริหารของนายเกษมชาติอารีมิตร ร่วมกับคณะครูและบุคลากรทุกคน มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาและขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ เพื่อที่จะทำให้โรงเรียนวัดบวรนิเวศ เกรียงเดชเกิกก้องเกรียงไกรอีกครั้ง
บวรนิเวศเกรียงเดชเกิดก้องเกรียงไกร มุ่งทำรงไว้เทิดเกียรตินาคา เหลืองดำคือสีที่เราบูชา แกร่งดังพยัคฆาแก้วกล้าชาญณรงค์